สวัสดีจ้าพี่น้อง เจอเห็ดขอนขาวอีกแล้วพี่น้อง เต็มขอนเลย โอ้ยพี่น้องขอนเดียว ขอนเดียวเป็นตะกร้าอีกแล้วจ้า บ่ต้อง
สวัสดีครับ
มาพี่น้องเก็บกัน
คือเก่า
ขอนขาวดอกงามๆ โอ้พี่น้องตะสะอ่อนคัก เก็บเอาเดี๋ยวมีตัดบ่ต้อง จับมันเนาะเออจับเอาก็ได้บ่ต้องไม่เห็นดิ น้องงามงาม
กำลังออก
กำลังบานเนาะบ่ต้องเนาะ
พอดี พอดีแกงพอดีมก หนึ่ง ข้างล่างก็เม็ด
น้อง เต็มเลยจ้ะ
เต็มตะกร้าอยู่เบิ่งแล้ว
ขอนเดียวเนาะบ่ต้องเนาะขอนเดียวเต็มตะกร้าแล้วค่ะ
อ่อนๆเลย นี่ งาม
งาม หมกกับอีสีเนาะ คักขนาด
นี่บอกจะว่าอื่นขอนบิน
ขอนบิน
ขอนบินอีกแล้ว
ขอนบิน
งามมา
เต็มเลย เต็มกำมือบ่ตองเลย
มันอ่อนเลย
หนากระบาลเนาะบ่ตองเนาะ
เดี๋ยวเจ้ากินกันสำนี้ แต่มันมันอ่อนหลายมันก็เหนียว ก้านมันใหญ่ งามขนาด
อันนี้อยู่ในต้นปาล์มด้วยจ้า ต้นปาล์มที่เขาเจ้าโค่น ปาด น้อง จุ่มเลยนะบ่ต้อง จุ่มใหญ่เลย มีแมงกินน้ำน้ำเนาะบ่ต้องเนาะ
นี่เลยเนาะข้างล่างมีแมง
บุงกือเนาะ บุงกือจ้ะเอาตัวมันเละแล้วบ่ต้องเอามาพี่
หมด
มดกัดบ่ต้อง ปาดบนข้างล่างงามแท้
งามพี่น้องกัน
โอ้ยดอก
ดอกอ่อนๆเด้อ ให้ดอกแก่หลายโพด
เก๋หลายเนาะ
แก่หลายแล้ว ไม่เห็นมาหา
มีคนมาหา
นี่อ่อนๆพี่น้อง
เต็มเลยจ้ะ
เป็นตะกร้าเลย
ขอนเดียวเต็มตะกร้าเลยค่ะ
สำคัญบ่ที่ไปเก็บมา สำคัญ
สำคัญ
อันนี้อ่อนกว่าซ้ำมั้ย
เดี๋ยวไปเก็บมาพ่อๆกันนี่แหละ
อ่อนอยู่เนาะ
อ่อนแล้วเนาะ ดอกกระบาลนี่
ดอกงามซื่อ พื้นยังขาวอยู่พี่น้อง
ชั่ว เขาก็จะเลย
เต็มตะกร้าพร้อม
เต็มตะกร้าเลยเอาวางเดียว นี่พี่น้องพี่ พี่น้อง
นี่ตะกร้าหนึ่ง
ตะกร้าเต็มๆเลยจ้ะ สะไครตะกร้านี้มามือนี้ มันจะได้บรอด พี่น้อง มันแห้งแล้วจะเสียดายมันไม่ได้มาเอา หลายมือเลย ออกพี่น้องอันนี้
ถึงเด็ด
ออกมาถึงเด็ดเนาะบ่ต้อง
ล่างน้ำกับบานเลย พี่น้อง ล่าง เหนียวเด็ดบ่นี่
เดี๋ยวเด็ดมาต้อง เสียดายมึงถ่ายให้พี่น้อง
เด็ด
เหนียวมืดเด็ดแห้ง
แห้งหมดใครแน่นี่เด็ดบ่ถือ
ข้างล่างเนาะ
มันบางขอน พี่น้อง ยังดอกถึกน้ำเพิ่นกับบ้านเฮ็ดอันนี้ น้ำก็คืนคือเก่า ตัวนี้มัน
กำลังออกพี่น้องมึงอะ ถ่ายพี่น้องมึงกำลังออก จะมาเอาเนาะบ่ต้องเนาะ
ต้องพูดดี ออกออกกันไหม
จุ่มนี่ก็กำลังออกคือกันบ่ต้องเอ้ย
ฟากนี้ดิฟากนี้
ตอนนี้เนี่ย
เก๋แล้ว
แก่แล้วบ่
ไปขึ้นนี้
หนึ่งบรรยากาศตอนเช้าๆจ้ะพี่น้อง ขึ้นไปบนข้างบนกันจ้ะ พี่น้องดอกบักใหญ่
ถึงแดด
มันถึกแดดเนาะ
มุกขนาด
เด็ดหาก็ออกตอนถึกแดดจ้ะ โอ้ยสะอ่อนก้านเพิ่น
ใหญ่ครับพี่น้องผู้
บ่ได้บ่ต้องอ่ะ
เลือกเอาตัวที่
ตัวที่งามๆเนาะ
งาม
ดิพี่น้องสะอ่อนก้าน
ยังยังอ่อนอัน
ยังอ่อนแต่มันเหี่ยวเด็ด
ยังอยู่ดี
แล้วก็อ่อนคือกันบ่ตองเอ้ย
อ่อน
อ่อนแต่เหี่ยวเด็ดจ้ะ สะไข่สะอ่อนสะไข่เอาไปแช่น้ำเพราะมันเด็ดถือมัน
น้ำก็ฟื้นแล้วเนาะ
ฟื้นเลย เด็ดโพดโพพี่น้องฝนบ่ตกเลยไหม
งาม งามนี่นี่ดิ
งามเลย
อ่อนๆนี่มุกมุก โอ้การเพิ่น เด็ด
การบักใหญ่
เด็ดเผาซื่อ
เด็ดกระเดะพิลึกพิลั่มเนาะ
มันบ่เอา นี่เห็นบอกกำลังออกนี่
นี่เห็นไหมพี่น้องกำลังออกแต่เหี่ยวเลย
มันออกมาถึงเด็ด
ออกมาถึงเด็ดเลยเหี่ยว
เห็นหมดเลย
มือเขาพี่พี่น้องมือพี่
โอ้งามนี่นี่
จุ่มมางามมันบ่ต้องเอาจุ่มมาแหละเออ
ถึงเด็ด
อืมเสียดายเนาะ
ถึงน้ำบานเลย เหี่ยวเด็ด
อืม
ไอ้เตาะ นี่นี่ที่ไหนนี่
ใส่
เหี่ยวเด็ด
โอ้ยมันอาหารแล้วบ่ต้องเอ้ยอ่ะ อะไรอีก
นี่ดิ เฮ็ดยังไง
โบมันไม่ใช่ขาวด้วยค่ะ
แม่ ไป
ไป
ยังมารถจอด
นี่พี่น้อง บึงการเพิ่นสะอ่อน การใหญ่หลายปอตองจนบี้บ่อยากออก
งามเด้นี่
งามเนาะการบางใหญ่เนาะ
เห็ดขาวที่มุก
มันดอกมุกเนาะบ่ตอง
นี่ ดึกกาด
สะอ่อนการ
ปอด
เอ้ย พอแล้วบ่ต้องเอาแค่นั้นแหละตัวนี้
นี่ก็งามเด้อนี่
เอาตัว
อุ้ย นี่ดิ
ไม่ได้บ่ต้อง ปล่อยไว้ ปล่อยเป็นเสื้อ
นี่
เสื้อฮิต พี่น้องฝนตกก็เป็นเสื้อละบ่ต้อง
เปื่อยเขากันเลยบ่
อืม
ไปเขาก็พอได้กินละ
พอได้กินแล้ว บ่ต้องก็สาวไข่สิไปทำงานจ้า คลิปนี้ก็พอแค่นี้เลยจ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวไข่แฟมิลี่ด้วยจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ